วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ห้า อันดับสัตว์โลกน่ารัก กับเรื่องราวความเป็นแม่ ที่ทั้งน่ารักและซึ้ง จัดอันดับโดย Animal Planet ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หนึ่ง ช้างแอฟริกา ฝูงแม่ที่ช่วยกันเลี้ยงลูก แม่ช้างจะต้องแบกครรภ์นานถึง ยี่สิบสอง เดือน โดยที่ลูกช้างจะมีน้ำหนักเฉลี่ย สองร้อย ปอนด์หรือ เก้าสิบ กิโลกรัม แถมในช่วงแรก ลูกช้างยังไม่สามารถมองเห็นได้ จึงต้องอาศัยคุณแม่ในการนำทางใช้ชีวิต โชคดีที่คุณแม่ช้างมีสังคมครอบครัวที่ดี บรรดาช้างเพศเมียในฝูง ไม่ว่าจะเป็นย่า ป้า พี่น้อง ก็หันมาช่วยกันเลี้ยง ซึ่งเรียกว่า Allo Mother ลูกช้างเลยไม่ได้มีแม่แค่หนึ่งเดียวแต่มีเป็นฝูง สอง โคอาล่า แม่ที่ให้ลูกกินอุจจาระตัวเอง โคอาล่ากินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหาร แต่ในใบยูคาลิปตัสนั้นมีพิษอันตรายถึงตาย โชคดีที่ระบบทางเดินอาหารของสัตว์ชนิดนี้ มีแบคทีเรียชนิดพิเศษที่ย่อยทำลายสารพิษเหล่านั้นจนหมดได้ แต่ลูกโคอาล่าที่เพิ่งเกิดมานั้นจะไม่มีพลังพิเศษแบบนี้ ทำให้กินอาหารหลักอย่างใบยูคาลิปตัสไม่ได้ คุณแม่เลยต้องป้อนอึของตัวเองให้ลูกกิน เพื่อสร้างภูมิต้านทานต่อพิษร้าย สาม หมีขั้วโลก แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องสู้เพื่อให้ลูกได้เกิด รู้หรือไม่ว่าภายใต้ความน่ารักของหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกตัวผู้มักทิ้งหมีสาวไปอย่างไร้เยื่อใย หลังจากโดนหมีหนุ่มทิ้ง หมีสาวจะต้องแบกรับครรภ์ที่มีลูกน้อยหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม โดยจะต้องหาอาหารมาตุนเอาไว้ให้เพียงพอ เพื่อเพิ่มน้ำหนักตัวเองเป็นสองเท่า ไม่อย่างนั้นร่างกายจะทำการกินลูกกลับไปเป็นอาหารเลี้ยงตนเอง หลังจากหมีสาวเตรียมตัวพร้อมแล้ว พวกมันจะขุดถ้ำเพื่อเข้าสู่ภาวะจำศีลเป็นเวลาสองเดือน เมื่อลูกน้อยเกิดมาจะใช้เวลาอยู่กับแม่เป็นเวลาเพียงสองปี หลังจากนั้นก็จะออกไปใช้ชีวิตด้วยตนเอง สี่ อูรังอูตัง แม่นักสร้างบ้าน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้จะใช้เวลาเกือบทั้งหมดอยู่บนต้นไม้ อูรังอูตังสาวจะรวบรวมใบไม้กิ่งไม้มากมายมาสร้างบ้าน เฉลี่ยแล้วหนึ่งชีวิตจะสร้างบ้านได้ประมาณ สามหมื่น หลัง นอกจากนี้ความเป็นแม่ของอูรังอูตังยังเข้าข้างสุดยอดเมื่อเทียบกับสัตว์อื่น เพราะมีระยะการให้นมนาน หกถึงเจ็ด ปี ถือว่าเป็นการให้นมที่นานที่สุดในบรรดาของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ห้า หมึก แม่ลูกดกที่ยอมกินเนื้อตนเอง หมึกสาวสามารถออกไข่ได้มากถึง ห้าหมื่น ใบ โดยใช้เวลา สี่สิบ วันในการฟักตัว ในระหว่างนั้นแม่หมึกจะรับบทเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องลูกๆจากนักล่าในท้องทะเล ซึ่งทำให้ไม่สามารถออกไปล่าอาหารให้ตนเองได้ แม่หมึกจึงจำเป็นจะต้องสละร่างกาย โดยการกินหนวดของตัวเอง เพื่อบรรเทาความหิวระหว่างดูแลลูก แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับ ห้า อันดับสัตว์โลกน่ารัก กับเรื่องราวความเป็นสุดยอดคุณแม่ในแต่ละด้าน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ